First Reformed ในช่วงแรกของหนังเราได้พบกับพระอาจารย์ทอมเอสเตอร์ ซึ่งเป็นพระที่ดูแลโบสถ์เก่าชื่อ First Reformed Church ในเมืองเล็กๆที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานในรัฐนิวยอร์ก พระอาจารย์ทอมเป็นคนที่เคยมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในศาสนา แต่ตอนนี้เขากำลังเผชิญกับวิกฤตความเชื่อในตัวเอง และการทำงานที่เต็มไปด้วยความซ้ำซากในโบสถ์ของเขากำลังอยู่ในสภาวะการเงินที่ย่ำแย่ และมีความต้องการการซ่อมแซมอย่างเร่งด่วน พระอาจารย์ทอมทำงานได้อย่างเงียบๆ ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถเชื่อมโยงกับความเชื่อของเขาได้อีกต่อไป เรื่องเริ่มตึงเครียดเมื่อพระอาจารย์ทอมได้พบกับมาการีต ภรรยาของผู้สนับสนุนทางการเงินของโบสถ์ที่มีชื่อว่าไมเคิลมาการีต เป็นคนที่มีความกังวลเกี่ยวกับการกระทำของไมเคิลที่ดูแลจะมีความเชื่อมั่นในศาสนา แต่ก็ไม่เห็นด้วยกับท่าทางการแสวงหาผลประโยชน์จากบริษัทขนาดใหญ่ ที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม มาการีตได้เล่าให้พระอาจารย์ทอมฟังเกี่ยวกับการตั้งคำถามเกี่ยวกับการกระทำของสามี และโลกที่เต็มไปด้วยความเสียหายทางจริยธรรม การต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลง สภาพภูมิอากาศและการที่เธอรู้สึกสิ้นหวังต่อโลกใบนี้ หลังจากการสนทนากับมาการีและพระอาจารย์ทอม เริ่มตระหนักถึงความไม่พอใจที่มีต่อสถานการณ์ในโลกใบนี้ โดยเฉพาะเรื่องของการทำลายสิ่งแวดล้อม และความผิดปกติในสังคม การที่เขาได้รับข้อมูลจากมาการีตเกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจและสังคมที่ย่ำแย่ทำให้เขาต้องพิจารณาความเชื่อในศาสนาและบทบาทของเขาในฐานะผู้ดูแลโบสถ์ความสงสัยเกี่ยวกับคำสอนทางศาสนาและการกระทำของผู้ที่อยู่ในอำนาจ เริ่มทำให้พระอาจารย์ทอมรู้สึกสับสนและท้อแท้ เขาเริ่มถามกับตัวเอง เขาทำสิ่งนี้เพื่ออะไร และทำไมเขาจึงต้องอยู่ในสังคมที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรง ในขณะที่พระอาจารย์ทอมและมาการีสนิทสนมกันมากขึ้น เขาได้พบกับไมเคิลซึ่งเป็นผู้ที่มีความเห็นต่างอย่างสิ้นเชิง ในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมและการพัฒนา ไมเคิลมีความเชื่อที่ค่อนข้างจะขัดแย้งกับจริยธรรมของพระอาจารย์ทอม เขามองว่าโลกเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพยายามดิ้นรนเพื่อที่จะทำให้ตัวเองและธุรกิจเติบโต แม้ว่าโลกจะต้องเผชิญกับวิกฤต ความขัดแย้งนี้เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น โดยพระอาจารย์ทอมยิ่งเริ่มรู้สึกไม่พอใจในตนเอง และสิ่งที่เขาทำในฐานะพระ ซึ่งเขาเริ่มมีความคิดที่จะทำการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของเขา พระอาจารย์ทอมเริ่มมีอาการเครียดสะสมจากการตัดสินใจในชีวิต ที่เขาต้องเผชิญ เขาต้องพิจารณาว่าเดินหน้าต่อไปในทางไหนระหว่างการรักษาความศรัทธาของตนเอง หรือจะทำการยอมแพ้ต่อความไม่สามารถควบคุมสิ่งต่างๆรอบตัวได้ ความสัมพันธ์ของเขากับมาการีตกลายเป็นจุดที่เขาหาแรงสนับสนุน แต่ก็มีความสับสนและความขัดแย้งในจิตใจของเขาที่ลึกขึ้นพระอาจารย์ทอมเริ่มรู้สึกว่าการที่เขาอยู่ในตำแหน่งพระอาจารย์ไม่สามารถช่วยการเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้เหมือนที่เขาคิดไว้ เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเขาต้องรักษาความเชื่อในศาสนา ในเมื่อสิ่งต่างๆรอบตัวไม่สามารถแก้ไขได้ ขณะที่มาการีตพยายามดึงเขาเข้าไปในโลกของเธอ พระอาจารย์ทอมเริ่มรู้สึกว่าทางเลือกที่เขาจะทำต่อไปนั้น เป็นการเลือกที่ยากลำบาก เขาจะเลือกทางที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความหมายในชีวิต หรือจะเลือกทางที่ทำให้เขาสามารถทำสิ่งที่ถูกต้อง ในฉากสุดท้ายของหนัง พระอาจารย์ทอมตัดสินใจทำสิ่งที่รุนแรงเพื่อพยายามยุติความขัดแย้งภายในตัวเอง และการดิ้นรนทางจิตใจทำให้เขาเผชิญมาอย่างยาวนาน เขาเลือกที่จะทำบางสิ่ง ที่ทำให้เขาได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง แม้ว่าจะในท้ายที่สุด มันจะนำมาซึ่งผลที่ไม่อาจคาดเดาได้ การกระทำของเขาทิ้งร่องรอยไม่สามารถลบเลือนได้ในชีวิตของเขาเอง และผู้ที่อยู่รอบตัว